พลังภายใน Louise Hay ยิ่งคุณเชื่อมโยงกับพลังในตัวเองได้มากเท่าไหร่ คุณก็จะเป็นอิสระในการใช้ชีวิตทุกๆด้านมากเท่านั้น คุณเป็นใคร ทำไมคุณถึงมาอยู่ที่นี่ คุณมีความเชื่อเกี่ยวกับชีวิตอย่างไร เป็นเวลาหลายพันปีที่การหาคำตอบเหล่านี้คือการสำรวจจากภายใน แต่มันหมายถึงอะไร Louise Hay เชื่อว่าพวกเราทุกคนมีพลังภายในที่มีความรักเป็นตัวคอยกำหนดให้เรามีสุขภาพดี มีความมั่งคั่ง มีความสัมพันธ์ที่ดี มีหน้าที่การงานที่อุดมสมบูรณ์ และพลังนั้นจะนำความรุ่งเรืองทุกด้านมาให้ชีวิตเรา และเพื่อที่จะมีสิ่งที่กล่าวมานี้ อย่างแรกเราจะต้องเชื่อก่อนว่ามันเป็นไปได้ จากนั้นคุณจะต้องเต็มใจที่จะปลดปล่อยรูปแบบการใช้ชีวิต ซึ่งกำลังสร้างเงื่อนไขที่ทำให้เราพูดว่าเราไม่ได้อยากได้สิ่งนั้นหรอก เราจะทำได้โดยการสำรวจจากภายใน และสื่อสารกับพลังภายใน ที่สามารถรับรู้ได้อยู่แล้วว่า สิ่งใดดีที่สุดสำหรับเรา ตัวเราและจักรวาลก็รู้ดีว่าอะไรดีที่สุดสำหรับเรา หากเราเต็มใจที่จะเปลี่ยนชีวิตเพื่อเข้าหาอำนาจเบื้องบนภายในตัวของเราเอง ซึ่งเป็นพลังที่รักเรา และทำให้เรารู้สึกมั่นคง ยั่งยืน ปลอดภัยในที่สุด เราก็จะมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความรักและความเจริญรุ่งเรือง จิตใจของเราเชื่อมต่อกับจิตไร้ขอบเขตเสมอ มีความรู้และความรอบรู้ พร้อมให้เราศึกษาอยู่ทุกเมื่อ เราเชื่อมต่อกับจิตไร้ขอบเขต ซึ่งเป็นพลังจักรวาลที่เราสร้างขึ้นมา ตัวตนเบื้องบนของเรา หรือว่าพลังภายในของเรา ผ่านรัศมีที่อยู่ภายใน พลังจักรวาลรักทุกอย่างที่เราสร้างขึ้น เป็นพลังที่ดีและจะช่วยนำทางทุกอย่างให้ชีวิตของเราประสบความสำเร็จ พลังนี้ไม่รู้จักความเกลียด โกหก การลงโทษ พลังนี้คือความรักอันบริสุทธิ์ อิสรภาพ ความเข้าใจ และมิตรภาพด้วย จึงเป็นสิ่งสำคัญที่เราจะหันไปพึ่งพาตัวตนเบื้องบน เพราะว่าเราจะได้รับความดีงามผ่านพลังภายในนั้น เราจะต้องเข้าใจว่าเรามีทางเลือกที่จะใช้พลังนี้ไปในทางใดก็ได้ หากเลือกที่จะอยู่กับอดีต และทบทวนทุกสถานการณ์ และทุกเงื่อนไขในทางลบที่จะพาย้อนกลับไปในอดีตซ้ำๆ เราก็จะก้าวต่อไปไม่ได้ ถ้าตัดสินใจอย่างมีสติว่าจะไม่เป็นเหยื่อของอดีตอีกต่อไป และตัดสินใจจะเดินหน้าสร้างชีวิตใหม่ต่อไป เราก็จะได้รับการสนับสนุนจากพลังภายในนี้ จากนั้นประสบการณ์ใหม่ที่มีความสุขมากขึ้น ก็จะเริ่มปรากฏขึ้นในชีวิตของคุณ แต่ Louise Hay ไม่เชื่อว่ามีพลังสองอย่าง เธอคิดว่ามีเพียงจิตไร้ขอบเขตหนึ่งเดียวเท่านั้น เป็นเรื่องง่ายมาก ถ้าจะพูดว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณ เป็นเพราะปีศาจ หรือไม่ก็เป็นเพราะคนรอบข้าง แต่จริงๆแล้วก็มีแค่ตัวเราเท่านั้น กับการใช้พลังที่มีอย่างฉลาด หรือใช้ในทางที่ผิด ในใจของเรามีปีศาจจริงๆหรือเปล่า เราตำหนิคนอื่นเพียงแค่ เพราะเขาแตกต่างจากเราหรือเปล่า เรากำลังเลือกสิ่งไหนอยู่ และ Louise Hay ยังเชื่ออีกว่าเรามีส่วนในการสร้างทุกเงื่อนไขในชีวิต ไม่ว่ามันจะดีหรือไม่ดีก็ตาม และด้วยความคิดและรูปแบบความรู้สึกของเรา ความคิดของเราจะสร้างความรู้สึก จากนั้นเราก็จะเริ่มใช้ชีวิตตามความรู้สึกและความเชื่อนั้น นี่ไม่ใช่การกล่าวโทษตัวเองว่าได้ทำเรื่องผิดพลาดต่างๆในชีวิตมามากมาย ความรับผิดชอบกับการกล่าวโทษตัวเอง หรือว่ารับผิดชอบกับการกล่าวโทษคนอื่นแตกต่างกัน เมื่อพูดถึงความรับผิดชอบ มันคือการแสดงออกของพลังของการมีอยู่จริงๆ การกล่าวโทษคือการทิ้งพลังของตัวเองไป ส่วนความรับผิดชอบ ให้พลังเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเรา ถ้ายอมเล่นบทเหยื่อแสดงว่าเราใช้พลังส่วนตัวของเราทำให้ตัวเองกลายเป็นคนอ่อนแอด้วยตัวเอง ถ้าคุณตัดสินใจที่จะรับผิดชอบ เราก็จะไม่เสียเวลากล่าวโทษใครบางคน หรือว่าบางสิ่งภายนอก บางคนรู้สึกผิดที่สร้างความเจ็บป่วย ความยากจน ปัญหาให้กับตัวเอง พวกเขาจึงเลือกที่จะแปลความหมายของคำว่า รับผิดชอบ เป็นความรู้สึกผิด คนส่วนมากรู้สึกผิดเพราะพวกเขาเชื่อว่าตัวเองผิดพลาด ล้มเหลวอะไรสักอย่าง ยังไงก็ตามเมื่อนึกย้อนกลับไป พวกเขามักจะยอมรับว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นความรับผิดชอบของตัวเอง ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง เพื่อกล่าวโทษว่าตัวเองเป็นคนผิด ซึ่งนั่นไม่ใช่สิ่งที่คุณควรจะทำ ถ้าเปลี่ยนปัญหาและความเจ็บป่วย กลายเป็นโอกาสที่เราคิดว่าจะเปลี่ยนชีวิตได้อย่างไร เราก็จะมีพลังกลับคืนมา หลายคนที่ได้ผ่านความเจ็บป่วยร้ายแรงพูดว่า ความเจ็บป่วยนั้นเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นกับพวกเขา เพราะทำให้พวกเขามีโอกาสเริ่มต้นชีวิตใหม่ ให้แตกต่างไปจากเดิม ไม่ว่าจะเป็นการกิน การนอน และวิถีการใช้ชีวิต ในขณะเดียวกันก็มีหลายคนชอบพูดว่า ฉันตกเป็นเหยื่อ ฉันโชคไม่ดีเลย ดวงไม่ดีเลย ได้โปรดเถิดคุณหมอ รักษาฉันให้หน่อย คนเหล่านี้คงไม่ยอมให้ตัวเองหายป่วย และจะรับมือกับปัญหาตัวเองลำบากมากกว่าเดิม ความรับผิดชอบคือความสามารถในการตอบสนองต่อสถานการณ์หนึ่ง และเรามีตัวเลือกเสมอ การเลือกไม่ใช่การปฏิเสธสิ่งที่เราเป็น หรือสิ่งที่เรามีในชีวิต เพียงแต่เป็นการยอมรับว่าเรามีส่วนทำให้ชีวิตเรามาถึงจุดนี้ได้ เมื่อเรารับผิดชอบชีวิตตัวเอง เราก็จะมีพลังในการเปลี่ยนแปลงรูปแบบ เราจะพูดว่าฉันจะทำอะไรให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปได้บ้าง เราจะต้องเข้าใจก่อนว่าเราทุกคนมีพลังส่วนตัวเสมอ ก็คือพลังภายใน ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้พลังนั้นอย่างไร ตอนนี้หลายคนตระหนักว่ามาจากบ้านที่มีปัญหา เราแบกรับความรู้สึกเชิงลบเกี่ยวกับตัวตนของเรา และความสัมพันธ์ในชีวิตของเรา ชีวิตวัยเด็กของเราอาจจะเจอทั้งความรุนแรง การล่วงละเมิด โหยหาความรัก ขาดแคลน และไม่มีความมั่นใจในตัวเองเลย หลายคนไม่สามารถรู้ได้ว่านั่นคือรูปแบบความคิดและความรู้สึกที่เราได้เรียนรู้ในช่วงวัยเด็ก เด็กๆมักจะตอบสนองต่อสภาพจิตใจของผู้ใหญ่รอบตัวพวกเขา ดังนั้นหลายคนจึงเรียนรู้จากความกลัวและล่วงละเมิด ความรุนแรงต่างๆ หรือว่าการไม่เป็นใจต่างๆ แถมบางครั้งเด็กๆยังสร้างประสบการณ์เหล่านี้ให้กับตัวเองซ้ำๆ เมื่อเติบโตขึ้น หลายคนไม่เข้าใจว่าตัวเองมีพลังในการเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่าง บางคนเข้มงวดกับตัวเองอย่างไร้เมตตา บางคนมีกฎระเบียบที่มากจนเกินไป บางคนตึงเครียด บางคนไม่เคยมีความยืดหยุ่น โตมาก็เลยเป็นคนที่ไม่ยืดหยุ่น ทุกเหตุการณ์ที่คุณประสบมาในชีวิตจนถึงวันนี้ ถูกสร้างขึ้นโดยความคิดและความเชื่อในอดีตของคุณเอง และอาจจะมาจากสถานการณ์ที่คุณได้อยู่ร่วมกับมัน จงอย่าหันกลับไปมองชีวิตด้วยความอับอายและหวาดกลัวและเศร้าเสียใจ แต่ว่าให้คุณมองอดีตเป็นส่วนหนึ่งของความมั่งคั่ง เส้นทางเดินและความอุดมสมบูรณ์ของชีวิต หากไม่มีความมั่งคั่งและความสมบูรณ์นี้ เราก็คงไม่สามารถมาถึงจุดนี้ณวันนี้ได้ ไม่มีเหตุผลที่คุณจะต้องลงโทษตัวเองว่า ในอดีตนั้นเราทำพลาด เราทำไม่ดี คุณทำดีที่สุดแล้ว ตามมุมมองที่คุณมีณขณะนั้น ตามเวลาที่คุณมี เงินที่คุณมี ทรัพยากรที่คุณมี ความรู้ที่คุณมี จงปลดปล่อยอดีตไปด้วยความรัก และขอบคุณอดีตที่ทำให้คุณได้เข้าใจสิ่งใหม่ ณ วันนี้ อดีตอยู่แค่ในใจเราเท่านั้น และก็อยู่ที่มุมมองของเราว่าจะเลือกมองอดีตนั้นอย่างไร ขณะนี้คือเวลาที่เราอาศัยอยู่ในขณะนี้ก็คือปัจจุบัน และขณะนี้ก็คือเวลาที่เรากำลังรู้สึก ขณะนี้คือเวลาที่เรากำลังประสบอยู่ก็คือปัจจุบัน สิ่งที่เรากำลังทำตอนนี้คือการวางรากฐานของวันพรุ่งนี้ เพราะฉะนั้นขณะนี้ปัจจุบันนี้คือช่วงเวลาสำคัญที่คุณจะต้องตัดสินใจ เราทำสิ่งต่างๆในวันที่ยังมาไม่ถึงไม่ได้ และเราก็ทำสิ่งต่างๆในวันที่ผ่านไปแล้วไม่ได้เช่นเดียวกัน นั่นหมายความว่าอนาคตคุณทำมันไม่ได้ อดีตคุณก็ทำมันไม่ได้ เราทำทุกอย่างได้ในตอนนี้ ปัจจุบันนี้ ขณะนี้เท่านั้น สิ่งที่สำคัญก็คือสิ่งที่เรากำลังเลือกจะคิด เชื่อ และพูดในขณะนี้ ปัจจุบันนี้เท่านั้น เมื่อเราเริ่มฝึกใช้สติควบคุมความคิด อารมณ์ ความเชื่อ คำพูดของเรา เราจะได้เครื่องมือที่นำมาใช้ได้ พูดง่ายแต่ทำยาก แต่จงจำไว้ว่าสิ่งสำคัญของพลังภายในก็คือ การอยู่กับปัจจุบันเสมอ การเข้าใจจิตใจไม่ได้ควบคุมตัวคุณเป็นเรื่องสำคัญ เพราะตัวคุณต่างหากเป็นคนควบคุมจิตใจของตัวเอง ตัวตนเบื้องบนของเราเป็นผู้ควบคุม คุณเลิกเชื่อความคิดเก่าๆเหล่านั้นได้แล้ว เมื่อความคิดเก่าๆอยากจะกลับมาและพูดว่าการเปลี่ยนแปลงนี้ยากจัง จงตั้งใจสั่งจิตใจของคุณ พูดกับจิตใจคุณว่า ตอนนี้ฉันเลือกจะเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงมันเริ่มง่ายขึ้นสำหรับฉัน คุณอาจจะต้องพูดแบบนี้กับจิตใจของตัวเองหลายครั้ง ก่อนที่จิตใจของคุณจริงๆจะยอมรับว่าคุณเป็นคนควบคุมมัน และคุณหมายความอย่างที่คุณพูดจริงๆ ลองจินตนาการว่าความคิดของคุณเป็นเหมือนกับหยดน้ำ ความคิดหนึ่งก็คือน้ำหยดหนึ่ง ซึ่งอาจจะดูไม่มีความหมายอะไร แต่เมื่อเราย้ำความคิดเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า คุณจะเริ่มเห็นรอยเปื้อนบนพรม จากนั้นจะมีแอ่งน้ำเล็กๆ และกลายเป็นบึง เมื่อเราคิดแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ จากบึงจะกลายเป็นทะเลสาบ และกลายเป็นมหาสมุทร ถ้าใครบอกว่าฉันห้ามความคิดไม่ได้เลย จริงๆแล้วเราห้ามความคิดได้ จำได้ไหมว่าคุณปฏิเสธความคิดในแง่บวกบ่อยแค่ไหนกัน คุณแค่ต้องบอกจิตใจว่านั่นคือสิ่งที่คุณจะทำ ต้องตัดสินใจหยุดคิดในแง่ลบ ไม่ได้บอกว่าคุณจะต้องสู้กับความคิดตัวเองตลอดเวลาเมื่อต้องการเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆ แต่เมื่อความคิดลบมันโผล่ขึ้นมา คุณก็แค่ตอบกลับมันง่ายๆว่าขอบคุณที่บอกฉันนะ นอกจากไม่ต้องปฏิเสธความคิดที่มีแล้ว คุณก็ไม่ได้ยอมให้อำนาจกับความคิดในแง่ลบด้วย บอกตัวเองว่าคุณจะไม่เชื่อถือเรื่องแง่ลบแบบนั้นอีกต่อไป คุณอยากจะสร้างความคิดแบบอื่น คุณไม่ต้องสู้กับความคิดตัวเอง แค่ยอมรับและก้าวข้ามความคิดเหล่านั้น อย่าจมสู่ทะเลความคิดของตัวเอง ในเมื่อคุณสามารถลอยได้ในมหาสมุทรแห่งชีวิต คุณเกิดมาเพื่อเป็นเครื่องแสดงความรักของพ่อแม่คุณ และต่อชีวิตอันแสนวิเศษ ชีวิตคุณจะดีขึ้นก็ต่อเมื่อคุณเปิดใจจะรู้ถึงคุณค่าของสิ่งดีๆที่รอคุณอยู่ตรงหน้า คุณจะได้ใช้สติปัญญาและความเฉลียวฉลาดแห่งจักรวาล ชีวิตอยู่ตรงนี้เพื่อสนับสนุนคุณและเป็นที่รัก จงเชื่อมั่นว่าพลังภายในจะอยู่ข้างคุณและมันก็อยู่กับคุณ ถ้าคุณเริ่มกลัว การกำหนดลมหายใจเข้าออกจะช่วยได้มาก ลมหายใจของคุณคือสสารที่มีค่าที่สุดในจักรวาลนี้ เป็นสิ่งที่คุณได้มาฟรีๆ คุณมีสิ่งนี้เพียงพอแล้ว ที่จะใช้มันตราบเท่าที่คุณมีชีวิตอยู่ คุณยอมรับสิ่งล้ำค่าเหล่านี้โดยไม่คิดอะไรด้วยซ้ำ แต่คุณก็ยังสงสัยว่าชีวิตจะมอบสิ่งจำเป็นอื่นๆที่ปรารถนาได้ไหม ตอนนี้ได้เวลาเรียนรู้พลังและความสามารถของตัวคุณเองแล้ว สำรวจข้างในว่าคุณมีอะไรจากการสำนึกรู้คุณ เราทุกคนมีความเห็นแตกต่างกัน คุณมีความเห็นที่ใช่สำหรับคุณ และทุกคนก็ต่างมีความเห็นที่ใช่ และไม่ว่าโลกนี้จะเกิดอะไรขึ้น สิ่งเดียวที่คุณจะทำต่อไปได้ก็คือ สิ่งที่ใช่สำหรับคุณ แต่คุณจะต้องตัดสินใจเลือก คุณจะต้องตัดสินใจสื่อสารกับเครื่องมือนำทางภายในตัวเอง เพราะสิ่งนั้นก็คือปัญญาที่รู้คำตอบสำหรับคุณ มันไม่ง่ายเลยที่เราจะฝึกฟังเสียงตัวเองในขณะที่เพื่อน สังคม ครอบครัวต้องคอยบอกคุณว่าคุณจะต้องเป็นคนยังไง ต้องทำอะไร แต่ทุกคำตอบของคุณ ทุกคำถามที่คุณถามตัวเอง มันอยู่ภายในตัวคุณแล้ว ทุกครั้งที่คุณพูดว่าฉันไม่รู้ คุณได้ปิดประตูใส่ภูมิปัญญาภายในตัวเองแล้ว ข้อความที่คุณได้จากตัวตนเบื้องบนเป็นแง่บวก และคอยสนับสนุนคุณ ถ้าคุณเริ่มรับข้อความแง่ลบว่าคุณประมวลผลจากอัตตา และจิตใจที่ไม่มั่นคง และอาจจะรวมไปถึงความคิดจินตนาการของคุณด้วย แม้ว่าข้อความในแง่บวกมักจะเข้าหาเราผ่านจินตนาการและความฝันก็ตาม จงสนับสนุนตัวเองโดยการตัดสินใจเลือกสิ่งที่ใช่สำหรับตัวคุณเอง เมื่อคุณสับสนจงถามตัวเองว่า นี่คือการตัดสินใจด้วยจิตเมตตาต่อฉันไหม นี่คือสิ่งที่ใช่สำหรับฉันในตอนนี้หรือเปล่า คุณอาจจะตัดสินใจอีกแบบหนึ่งในเวลาต่อมา ในวันต่อมา ในสัปดาห์ต่อมา หรือในเดือนต่อมา ควรถามคำถามเหล่านี้กับตัวเองเสมอ ในแต่ละช่วงเวลาของชีวิต เมื่อเราเรียนรู้ที่จะรักตัวเองและอยู่กับปัจจุบัน และเชื่อมั่นในอำนาจเบื้องบน เราก็จะกลายเป็นผู้ร่วมสร้างสรรค์ไปกับจิตวิญญาณอันไร้ขอบเขตในโลกแห่งความรัก ความรักของเราที่มีให้ตัวเองจะเปลี่ยนจากเหยื่อไปเป็นผู้ชนะ ความรักที่เรามีให้ตัวเองจะดึงดูดประสบการณ์ที่มหัศจรรย์เข้ามาในชีวิต คุณเคยสังเกตไหมว่าคนที่รู้สึกดีกับตัวเองมักจะมีเสน่ห์ดึงดูดโดยธรรมชาติ พวกเขามักจะมีลักษณะประจำตัวที่เลิศเลอ มีความสุขกับชีวิต และมีสิ่งต่างๆเข้ามาหาอย่างง่ายดาย โดยที่ไม่ต้องใช้แรงพยายาม เพราะฉะนั้นคุณคือสิ่งมีชีวิตที่เป็นหนึ่งเดียวกับการมีอยู่ของพระเจ้า และคุณจงรู้ว่าคุณมีปัญญาและความเข้าใจเรื่องจิตวิญญาณ ที่จะนำทางตัวเองด้วยตัวตนเบื้องบน คุณไม่สามารถเข้าใจทุกอย่างได้ เพราะความรู้ แต่คุณจะสามารถเข้าใจทุกอย่างได้ถ้าหากว่าคุณฝึกมากพอ จงเชื่อว่าคุณเป็นได้มากกว่าบุคลิกของตัวเอง ปัญหาของคุณ ความกลัวของคุณ ความเจ็บป่วยของคุณ คุณเป็นได้มากกว่าที่ร่างกายของคุณเป็น คุณเชื่อมโยงกับทุกคน และพลังอำนาจของทุกชีวิตบนโลกใบนี้ คุณคือทุกจิตวิญญาณของสิ่งดี คุณคือแสงสว่าง คุณคือพลังงาน คุณมีสิทธิ์โดยชอบธรรมที่จะมีความสุข ความมั่งคั่ง ร่ำรวย มีความรักที่ดี มีสุขภาพที่ดี จงตัดสินใจอยู่กับปัจจุบัน สนับสนุนตัวเองด้วยความรัก และคุณจะรู้ว่าพลังภายในอยู่ในตัวของคุณ บทเรียนสำคัญที่จะช่วยคุณยกระดับชีวิต ยกระดับธุรกิจไปสู่ชีวิตที่คุณต้องการ ด้วยศาสตร์ เอ็น แอล พี จิตวิทยา Mindfulness ธุรกิจ และการตลาด Motivation Podcast Premium Club อัปเดตเนื้อหาใหม่ทุกๆเดือน สิทธิพิเศษเฉพาะคุณทั้งเนื้อหาพรีเมียมและส่วนลดทุกโปรแกรม พิเศษ สัมมนาสดพัฒนาตัวเองเฉพาะสมาชิกใน Premium Club เท่านั้น สนใจสมัครของช่องทางไหนไปสมัครกันได้เลย เพียงเดือนละ แปดสิบ บาทเท่านั้น สมัครได้ที่หน้าแรกหรือว่าไปที่ ไลน์ แอทไซน์ โอป้าอีสานได้เลย ขอบคุณมากครับ